สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับเจเจ บอนไซมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมจะพามา ขุด ต้นหมากมังคั่งนะครับผมที่เอาลงดินไว้นะครับ นานหลายปีพอสมควรนะครับผม นี่ก็จะทำการแซะก่อนนะครับแซะรากเขานะครับที่เขาลงดินนะครับ เพราะว่าไว้นานแล้วนะครับผม รากเขาใหญ่แล้วนะครับรากเขาโตนะครับผม เราก็ต้องทำการแซะก่อนนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับแซะก็ต้อง ระวังกระถางเขาจะแตกนะครับ <laughs> เป็นกระถางปูนนะครับ เตี้ยๆนะครับที่ทำขึ้นเองนะครับผม นี่ก็ รากเขาก็ ลงลึกพอสมควรนะครับจน กิ่งก้านสาขาเขาใหญ่แล้วนะครับผม อยู่ฝั่งทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะขึ้นมาใหม่นะเป็นต้นขึ้นมาใหม่นะครับ ปกติก็จบแล้วนะครับเป็นต้นที่ เขาตายนะครับแต่เหลือต้นชีวิตนิดหน่อยนะครับเอามาลงดินไว้รดน้ำเยอะๆนะครับ ปรากฏว่าเขาขึ้นมานะครับผม นี่ก็จะเป็นรากของเขานะครับ รากเขาใหญ่แล้วนะครับ ทำขึ้นมานะครับ ลืมรดน้ำไม่ใช่ลืมนะครับไม่ได้รดน้ำเขานะครับผม นี่ก็จะมาตัดแต่งนะครับ ตัดคัดกิ่งออกนะครับกิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับผม ไปธุระต่างจังหวัดนะครับไม่ได้รดน้ำเขาก็ตายนะครับผม เอาลงดินไว้นะครับ ข้อเสียของการ ทำบอนไซนะครับ ที่จบแล้วเอาขึ้นข้างบนสูงฝาก คนรดน้ำให้นะครับผม แต่เขาลืมนะครับก็เลย ตายนะครับ นี่ก็เป็นโครงสร้างของเขานะครับผม ลิดใบลิดอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาตัดทดลงนะครับ กิ่งไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดทด ออกนะครับ ก็ค่อยๆพิจารณาไปด้วยนะครับในการตัดนะครับผม ตอนแรกก็ว่าจะเอาเป็นสูงขึ้นไปนะครับ เป็น คล้ายๆกลุ่มกอนะครับคล้ายๆสวนป่า ป่ารักเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้คิดไปคิดมาก็เลย เอาตัดทดลงมาดีกว่านะครับผม อาจจะดูดีกว่านะครับ ก็ตัด เป็นเขาเป็นไม้เนื้อแข็งหน่อยนะครับผม ต้องใช้เลื่อยหางหนูนะครับ ตัด ทดเขาลงมานะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ถอนหญ้านะครับหญ้าข้าวนะครับหญ้าเยอะนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ พอดีวันนี้ก็ หยุดพักผ่อนนะครับก็เลยทำเอาต้นไม้ขึ้นมาทำนะครับ มาคัดกิ่งเขานะครับผม เสน่ห์ของเขาต้นนี้ก็จะเป็น ติดซากหน่อยนะครับ ซากเก่าของเขานะครับที่ตายนะครับผม ต้นนี้เป็นไม้ยามาโดรินะครับผม ขุดจากป่านะครับ ดูรากเขาก็รู้แล้วนะครับ ว่าเขามาจาก อยู่ในหินนะครับอยู่ใน เนินหินแล้วก็มีซอกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมรากเขาแบนๆเลยนะครับ ก็ แทบจะไม่ได้ขุดเลยนะครับต้นนี้ แทบจะไม่ได้ขุดเลยไป จอบงัดเอานิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัดรากเขาออกแค่นั้นเองนะครับ ก็ได้มาหลายปีแล้วนะครับต้นนี้ ปกติก็จะเป็นทรงต้นนะครับไม้ต้นนี้ แต่ทีนี้เขาตายลงมานะครับตรงที่ผมจับนี้ก็จะเป็นต้นเก่าของเขานะครับแต่เป็นผุแล้วนะครับ ต้นเก่า มีแค่ต้นเดียวนะครับแต่ก่อน เขาตายนะครับ แต่ทีนี้เอาไปลงดินไว้ราก ไปรดน้ำเยอะๆปรากฏว่าเขารอดนะครับผมก็เลยวางไว้ตรงนั้นเลยนะครับ เขาก็เลยขึ้นมา ให้เห็นทุกวันนี้แล้วครับ เป็น กิ่งย่อยกิ่งสาขาขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับรากของเขาจะแบนๆนะครับผม ได้จากธรรมชาตินะครับ กระถางก็แบนนะครับ พอเขาลาบไปกับหินเลยนะครับ จะมีดินนิดหน่อยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เห็นก็เลยเอามาเลยนะครับ เสน่ห์ของความเก่าแก่ของเขานะครับ นี่ก็ เป็นสวดที่เขาขึ้นมาใหม่นะครับผม ผมก็เลยจับดัดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาคัดนะครับ คัดกิ่งเขา ทำโครงสร้างใหม่นะครับ ทำโครงสร้างใหม่ แรกๆแล้วก็จะ ไม่ตัดสั้นเกินไปนะครับผม อย่าค่อยๆคิดพิจารณาค่อยๆตัดออกนะครับ เผื่อมันผิดพลาดเราก็จะ เอาคืนไม่ได้นะครับ ถ้าผิดพลาดแล้วนะครับ ขาดแล้วขาดเลยนะครับ ต้องทดกิ่งบ่อยๆนะครับผม ยิ่งทดยิ่งดีนะครับ ยิ่งตัดสั้นยิ่งดีนะครับ ข้อต่อข้อเลยยิ่งดีนะครับ แต่ข้อเสี่ยงของเขาคือมันจะ ไม่แตกตรงที่เราตัดนะครับ ก็ต้อง บางครั้งก็ต้องยอมเสี่ยงนะครับผม ก็ตัด ไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับ พิจารณาเขานะครับ เวลาว่างๆแล้วก็มานั่ง จิบกาแฟพิจารณาจะเอาส่วนไหนออกนะครับผม เลื่อยไม่ค่อยคมแล้วนะครับเลื่อยหางหนูนะครับผม เลยเอาตัวใหม่นะครับ ก็สั่งมานะครับผม ทางเพจเขานะครับ3 อัน 100นะครับผม <laughs> เป็นของที่ต้องใช้นะครับต้องมีนะครับผม ของใหม่นี่ก็ ใช้ดีอยู่นะครับคมดีครับของใหม่ๆนะครับ เขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับก็ต้องใช้เลื่อยหางหนูนะครับ ก็เลื่อยกิ่งประมาณนี้นะครับ ใช้เลื่อยหางหนูนะครับ ผิวเขาจะไม่เสียหายมากนะครับ เขาจะไม่ฉีกขาด ฉีกเสียนะครับ ก็ตัดทดลงมาอีกครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อย รอเขาแตกใหม่นะครับ แล้วเราค่อย จับดัดกิ่งเขานะครับ กิ่งใหม่ คัดกิ่งอีกทีนะครับ กิ่งแขนงเขานะครับผม หน้านี้หน้าฝนด้วยนะครับ เขาจะฟูไวนะครับ แตกกิ่งใหม่เร็วมากนะครับผม เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากเรา <coughs> ตัดทดแล้วนะครับ ก็จะใช้กระถางเดิมนี่แหละนะครับผม ก็ เลื่อยไปเรื่อยๆนะครับผม คัดกิ่งไปพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีซากหน่อยนะติดผุหน่อยนิดหน่อยนะครับ เอาลงดินไว้ก็นานพอสมควรนะครับต้นนี้ 4-5 ปีน่าจะได้ครับต้นนี้ <coughs> วางลืมเลยนะครับผม ก็ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดี